สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว ซาเนติครับผมนะฮะ ซาเนติ ตอนแรกผมใช้คิมมิกอยู่นะ ผมค่าพลังคิมมิกก็ เกมรุกค่อนข้างดีนะคิมมิก เกมรุกค่อนข้างดีเปิดบอลส่งสั้นดีหมด นะฮะ แต่คิมมิกจะมีข้ออ่อนจะมีจุดอ่อนก็คือเกมรับไม่ค่อยดีฮะ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้พวกทำเกมรับเนี่ย85นะผมบอลมันนิ่ง88อะไรเงี้ย นะ แล้วก็ ความแข็งแกร่งเนี่ย77นะฮะ ก็ค่อนข้างน้อยแต่ speed พวกเกมรุกเนี่ยดีเลยนะผมเปิดบอลส่งบอลดี แต่วันนี้ซาเนติฮะ ซาเนตินะผม RB 97ตอน boost 97นะ ถ้าไม่ boost อยู่ที่94นะฮะ ถ้าไม่ boost 94นะผม มาดูค่าพลังคร่าวๆว่าควรใช้หรือเปล่านะ ถ้า boost นะ ถ้า boost แล้วอะนะ <laughs> ถ้าไม่ boost นี่ไม่ต้องใช้นะผม ต้อง boost เท่านั้นนะผมซาเนตินะฮะ ถึงจะสู้พวกคิมมิกแล้วก็ อาโนได้นะผม ต้อง boost เท่านั้นนะ ก็เกมรุกก็ ไม่ได้ดีครับผม เกมรุกไม่ได้ดีนะฮะ แต่ส่งสั้นได้อยู่ ส่งสั้นได้เปิดบอลก็ไม่ได้นะฮะ นะผม ball control 86เลี้ยงบอล87ก็ได้อยู่นะ นะผม ส่งสั้นแล้วก็ มีความเร็ว ความเร็วนี่ใช้ได้เลยครับผม ความเร็วใช้ได้เลยฮะ ความเร็ว92 speed ต้น92 พลังการยิง87ใช้ได้นะ จบสกอร์8จบสกอร์72นะครับผม กระโดด80นะ แต่แข็งแกร่ง85นะผม แข็งแกร่ง85เยอะนะ85เยอะนะครับผม เยอะนะ แข็งเลยนะ balance 91 stamina 96 ทำเกมรับ 96 ball winning 94 aggression 91นะผมนะ ก็เกมรับค่อนข้างดีนะ เกมรับค่อนข้างดีนะผม เกมรับค่อนข้างดีนะฮะ บุกก็ได้รับก็ดีคนนี้ผมว่านะ เกมรุกได้เกมรับดีเลยนะผมว่ามา ลองจับลองเล่นดูนะผมซาเนติฮะ ต้อง boost เท่านั้นนะ ต้อง boost เท่านั้นนะ ถึงจะโอเคนะผมซาเนติ ถึงจะเทียบพวกอาโนคิมเบกได้ต้อง boost เท่านั้นมา จับลงเล่น Open Challenge ฮะ Open Challenge เหมือนเดิม <laughs> Open Challenge เหมือนเดิมนะ ไปอันสุดท้าย นะผม ถ้าไม่ boost อินเตอร์มิลานก็ ใช้คิมิกกับอาโนครับผมนะฮะ ถ้าไม่ boost อินเตอร์มิลานก็ใช้คิมิกกับอาโนนะผม แต่ถ้า boost อินเตอร์มิลานอยู่แล้วก็ ซาเนติก็เป็นทางเลือกหนึ่งเลยนะผม ก็ดีเหมือนกันนะ เกมรับแน่นนะผม เกมรับค่อนข้างแน่นนะฮะ โอเคครับผมมา มาซาเนติ ซาเนติ วันนี้ใช้อาเดโน่ครับผม ลองเล่นมาหลายนัดแล้ว ทั้งใน stream ทั้งนอก stream เข้ามือจัดนะ โอ้โห แต่ตอนนี้ <laughs> นะผม ดูไม่ฟิต แล้วก็ไม่มีใครมาแทนด้วยนะผม โอเคนะฮะ ไป ซาเนติครับผม ลองดูว่าจะดีหรือเปล่า ผมว่าได้เลยนะ ผมว่า เกมรุกต้องดูว่าขึ้นเกมดีหรือเปล่านะฮะ ขึ้นเกมดีหรือเปล่า นะผม ส่งสั้นนะ ซาเนติจะ เป็นการส่งสั้นซะมากกว่าผมว่านะ
Well, we have the most perfect day for you.
ใช่ปะ
A warm hello in every sense of the word.
ลืมดูอีกแล้วลืมอีกแล้ว ดูเมื่อ กี้ลืมอีก
The sun is out and football has
แล้วนะผม นะ ก็ต้อง เข้ามาดูใหม่ครับผม
a special place on this most idyllic of days.
ซาเนติครับผม จะเป็นการน่าจะ ส่งสั้นแหละถ้า
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
จำไม่ผิด เล่นได้ซ้ายขวาเลย นะฮะ เป็นการส่งสั้น
and it means so very, very much.
ซะส่วนใหญ่นะ ส่งสั้นดีกว่า เปิดบอลนะครับ
The scene could not be more beautiful.
ส่งสั้นดีกว่าเปิดบอล
The pitch looks terrific.
มีความเร็ว
The players are ready to get started,
นะ stamina เกมรับดีนะผม
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
เกมรับดี นะส่งสั้นนะครับ คิมมิก เอ้ย ซาเนติครับผม
This place simply a monument to the game.
มา ค่อนข้างแตก ต่างนะ ค่อนข้างแตกต่าง
So much prestige, so much pride,
จากคิมมิกและก็อาโนอย่างชัดเจน
so much passion
ชัดเจน เลยครับผมซาเนติฮะ
whenever football is played here.
แต่ความเร็วใช้ได้เลยวะ
And already we're underway here.
นะผม ความเร็วใช้ได้เลยฮะ ไป
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
แต่ส่งสั้นนะผมส่งสั้นนะฮะ ไม่เปิดบอลนะ
Yeah, Virgil van Dijk.
เปิดบอลไม่ค่อยได้นะ ผม
He's just about unbeatable in every department, Peter.
ต้องส่งสั้นนะฮะ ส่งสั้น ก็ยากอีกแหละนะผมเล่นยากเหมือนกันนะ
He's strong, he's quick,
ถ้าส่งสั้น
he's totally dominant in the air.
ส่งสั้นก็เล่นยากฮะ
And what's more, he seems to really love a tussle.
ส่ง สั้นก็เล่นยาก
His passing's good too, and he never seems to lose it
การครองบอลก็ ไม่เท่าไหร่แต่ แข็งแกร่งนะ
in important areas.
แข็งแกร่ง stamina เยอะ
I'd expect this team to notch up a lot of...
วิ่งได้ทั้ง เกมแน่นอนฮะ เดี๋ยวยังสวยสนติสวยครับผม
Zanetti battles to win it back.
เน้นการส่งสั้นนะฮะ แ ทงไปลูกนี้
Defenders on the back foot.
คริสเตียโน่ไม่ถึงครับผม
Clearance and very necessary.
นะเน้นการส่งสั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะ
Inter Milan have it back and they can go again.
ก็ นะผมก็เล่นยากอีกแหละ ถ้าส่งสั้นก็เล่นยากครับผม ริมเส้นก็ต้องเปิดนะฮะ ก็เล่น ยากอยู่นะ
And here's Cristiano Ronaldo.
เล่นไม่ง่ายนะ ซาเนติ ขึ้นเกมก็ได้อยู่
Zanetti.
ขึ้นเกมดี ลองเปิดดูไม่ถนัดนะ ผมลูกนี้
It into the middle.
นะ จังหวะไม่ถนัด ฮะ
Saved by the keeper.
ซาเนติ ที่เบคแฮม
Beckham.
ซาเนติไปแล้วผม
Inter Milan
ความเร็วมีฮะ
behind here, despite their domination of possession.
ความเร็ว มีความเร็วมี เน้นการส่งสั้น ถามว่าขึ้นเกมสุดไหม ขึ้นไม่สุดนะฮะ
Van Dijk
ค่อนข้างขึ้นไม่สุดนะผมว่า
hits that long. Mane can't quite comprehend how he...
ขึ้นไม่สุดฮะ ซาเนติมันค่อนข้างรับซะส่วนใหญ่ผมว่านะ
De Ligt.
ขึ้นไม่สุดนะฮะ
It out wide and in space.
แต่ก็ถ้าเลี้ยงมาอย่างนี้ก็ขอเปิดดู นะผม
Cross deflected over the goal line for a corner.
วิ่งขึ้นไม่สุดนะ ต้อง แบบแทงบอลให้มันวิ่งขึ้นอ่ะ บังคับอ่ะ เหมือนบังคับให้มัน
Cristiano Ronaldo is an obvious threat from set pieces.
วิ่งอ่ะนะฮะ
He needs special attention to stop him making a run.
ถ้ามันวิ่ง เองอาจจะไม่สุด เท่าไหร่นะฮะ แต่เกมรับผมว่าดีเหมือนกันนะ
Zanetti.
เกมรับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะผม
Good challenge, he just stood firm.
นะ เสริมเกมรับซะส่วนใหญ่ซะมากกว่า นะ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
ซาเนติ เอาไว้เสริม เกมรับซะมากกว่า เกมรุกนะผมว่า มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ นะ มา
Zanetti.
เห็นไหมเห็นไหม
Beckham.
ก็เหยาะๆมานะผม
Zanetti.
ขึ้นได้ประมาณกลางสนาม
And here's Messi.
โอเค
And it's Zanetti.
สวยซานติ ต้องส่งเรียบๆนะผมซานติไม่ถึงฮะ
And he's there to cut it out.
ต้องส่งลูกเรียบนะฮะ เปิดไม่ได้นะโอเค
And it's half-time here.
ซานติคร่าวๆรอบนี้
There we are. Up they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
นะ
It is very, very tight. Not the most convincing of displays.
มา
They could certainly do much better than this. They'll want to keep things simple. Van Dijk.
มีคนวิ่งครับผมซานติฮะโอเค
Rijkaard. Out to the right.
ได้อยู่ได้ อยู่
Zanetti has it in a wide position.
ได้อยู่แข็งแกร่ง
So what next?
นะ
Finally put this game to bed,
เห็นไหมนู่นอยู่ล่างเลยครับผม
but will they?
ซานติอยู่ล่างเลยฮะ ต้องรอสักพักหนึ่งกว่าจะขึ้นนะผม
And it's Rijkaard. Zanetti. Lovely bit of skill there.
แต่ก็แข็งนะผมแข็ง ค่อน ข้างแข็งนะฮะ
Keep calm and carry on.
โอ้โหหมดเวลาฮะ
And that is that.
1-0 โดนไป 1ครับผมเกม นี้ฮะ
One goal settled it.
ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ
Tense and exciting game that just got away.
พยายามป้อนให้อยู่ พยายามป้อนให้อยู่
To summarise what we've seen today then, Jim.
นะ ก็มีหลายอย่างที่ยังขาดอยู่นะ ผมซานติ
That's a fairly demoralising loss.
เวอร์ชัน นี้นะฮะ
They hardly threatened, and this was a...
ไปเรามาต่อเกม2ฮะ โอเคผมมา ต่อเกมที่2ของ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ผมซาเน ติฮะก็ นัดแรกเล่นไป ก็พอรู้เลยนะผม
It doesn't get a whole lot better than this.
พอรู้เลยว่า
The conditions are utopian.
สไตล์ไหน แบบไหนอารมณ์ไหนนะฮะ ซาเนติพอรู้แล้ว
The sky is blue
เกม2 นี้น่าจะโอเค
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มากกว่า เดิมนะฮะ มา น่าจะรู้สไตล์ เลยแหละนะผม ซาเนติครับผม ไป
Truly, this is pristine,
รอก่อนฮะรอวิ่งหรือเปล่า
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
ไปแล้วฮะ ซาเนติส่งสั้น เท่านั้น เล่นยากตรงนี้แหละผม
They know it means so much, and they
มันเล่นยาก ตรงนี้แหละนะฮะ
also experience between them a great sense of privilege
ส่งสั้น แต่ก็ต้องลองเปิดบอลดูหน่อยนะฮะ
at
ขอลอง เปิดดูหน่อยแล้วกัน
being able to attend
เผื่อจะดี
this most special.
มา
Zanetti.
ซาเนติต้องส่งสั้นนะผม
Ball through needs to be good here.
ส่งสั้น ก็
De Ligt have a couple of goals without reply.
เผื่อไปเยอะ นะไม่เข้ามือเลยว่ะ
It's 2-0.
รู้สึกไม่เข้ามือยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนนะฮะ
There is the half-time whistle.
หมดครึ่งแรกแล้วผมรู้สึกไม่เข้ามือยังไงไม่รู้ นะ ตอน PES 19ผมใช้เนี่ยเข้ามือนะ ผมใช้ซาเนติเป็นตัวหลักนะตอน PES 19นะผมเวอร์ชันตำนานการ์ดทองนะฮะ ใช้เป็นตัวหลักเลยนะผมพอมา PES 20เวอร์ชันเนี้ย ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ ไปไม่ค่อยเป็นว่ะ ไปไม่เป็นว่ะทุกคน
Whistle goes.
นะ ไปแคมครับผม ไปแคมฮะมา
Messi.
ซาเนติขึ้นแล้วไป
We've got to see a real determination and purpose now if this deficit is to be recovered.
ช้านะผม ค่อนข้างช้าแต่แข็งไหมแข็งนะ ผม
No holding back and being patient about this challenge.
ถามว่าแข็งไหม แข็งมาก นะเป็นแบ็ค ที่แข็งเลยนะผม
It's time to roll the sleeves up and
เป็นแบ็คที่แข็งแข็งแกร่งนะฮะ
go for it.
แต่ช้าไม่ได้วิ่งช้านะขึ้นเกมช้านะผม
Jordan Henderson.
ไม่ได้วิ่งช้านะแต่ขึ้นเกมช้านะฮะ ไป มา
Zanetti
สาน ติสาน
to get on the end of this.
ติ สานติ
Going through.
ต้องได้ส่งเลโอนาร์โดยิงโอ้โหลูกนี้ น่าจะไม่ค่อย ถนัดครับผม
Oh, that is rather wayward.
นะฮะ
Well, that's why we all say
มันต้องวิ่งให้สุดก่อนนะผมว่าซานติ นะ
the decision is fatal.
วิ่งให้สุดแล้วก็เข้าในนิดหน่อยแล้วก็ส่งประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็กว่าจะได้อย่างนั้นก็ยากนะ ก็จะเลี้ยงมาได้ขนาดนั้นนะฮะ มันก็ค่อนข้างยาก มันก็เลยรู้สึกว่าเล่นยากไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าเปิดบอลก็น้อยได้แค่
Beckham.
ส่งสั้นๆนะฮะ
Zanetti.
มาซานติ
Messi.
ขึ้นเกมเร็วๆกว่านี้มันจะดีมากเลย
Zanetti.
มาแล้ว มาแล้วเปิดก็ <laughs> มันนี่ไม่ทันนะ ไม่ทันนะผม ถ้าเบียดสู้เนี่ยเบียดได้นะ ถ้าจะเบียดสู้อย่างเงี้ยสู้ได้สบายฮะ ถ้าเบียด นะผม
Car.
มา
Zanetti. Now it's Messi.
ไปครับผมซานติ
Not much subtlety. He's
โอเคผม จบ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
ครับผมจบ เลยนะฮะ ก็นะซานติ
Much worthy industry, but that alone simply not enough.
เวอร์ชันนี้ นะฮะ ตอน PES 19มันต่างกันป่า วะ
They are beaten by the better side.
PES 19เนี่ย ผมเล่นเข้ามือนะ เป็นตัว หลักเลยนะฮะ
Your thoughts on today's game then, Jim?
พอมาเวอร์ชันนี้เนี่ยผมว่า
Inter simply forgot to turn up with an attack, Peter, and that lack of cutting edge could possibly turn into something more serious for them.
รู้สึกว่า เป็นเกมรุกอะนะเกมรุก แบบ เหมือน drop ลงอะนะผม ยังไงไม่รู้นะฮะ เหมือน drop ลงไงไม่รู้
Just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
มันนั้นเกม รับซะส่วนใหญ่ นะฮะแต่ก็ ขึ้นเกมเนี่ยขึ้นเกมลำบากครับผม ค่อนข้างขึ้นเกมลำบากต่างจากอาโนกับคิมมิกนะฮะ อันนี้ขนาด boost แล้วนะ อันนี้ boost แล้วนะผม แล้วก็เรื่องการส่งบอลนะฮะ ต้องเป็นส่งสั้นถึงจะแม่นนะผม ส่งสั้นเท่านั้นถึงจะแม่นนะฮะ ถ้าเปิดเนี่ย โอ้โหอันนั้นไม่แม่นเลยว่ะ ต่ำเลยนะผม เปิดบอลต่ำนะฮะ แล้วก็เกมรุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เกมรุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มีความเร็วครับผม มีความเร็วนะฮะ ส่งสั้นนะผม แล้วก็เกมรับดี อันนี้ยอมรับว่าเกมรับดีนะคลิป ซานติครับผม เกมรุกอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวกอาโนคิมิกนะ แต่เกมรับดีกว่าแน่นอนฮะ เกมรับดีกว่าพวกคิมิกอาโนแน่นอนนะผม สำหรับซานตินะฮะ ก็ต้องลองใช้กันดูนะผม ส่วนตัวผมไม่เข้ามือว่ะ <laughs> นะ ส่วนตัวไม่เข้ามืออะจริงๆ ไม่ค่อยเข้ามืออะนะฮะ ผมว่ายังเป็นคิมิกนะสำหรับผม ยังเป็นคิมิกที่ยังแบบ ที่เข้ามืออยู่ตอนนี้นะฮะ นะผมซานติไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะฮะ ไม่เข้ามือเลยแหละนะผม ไม่เข้าเลยนะฮะ โอเคนะผม อันนี้คือซานตินะฮะ ใครเล่นสไตล์ไหนเข้ามือยังไงก็แนะนำได้นะครับผม ส่วนตัวผมก็คงยังต้องใช้คิมิกเหมือนเดิมนะฮะ คิมิกสำรองอาโนเหมือนเดิมครับผมนะก็คงไม่ได้ใช้ซานตินะผมในปีนี้นะฮะ โอเค ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.